ค่ะเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้นะคะครูทับทิมนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการนะคะ บำรุง ดูแลนะคะรักษาต้นกล้านะคะก็เป็น อี พี ที่สองแล้วสำหรับในเรื่องของผักไฮโดรโปนิกนะคะในสวนครูทับทิมฟาร์มนะคะบอกเพื่อนๆว่า อันนี้เป็นเทคนิค หรือวิธีการ ในส่วนตัวของครูทับทิมนะคะที่ เอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับ ต้นกล้าใน ถาดนี้นะคะ ครูทับทิมปัก เมล็ดลงฟองน้ำนะคะได้วันนี้เป็นวันที่สองนะคะวันที่สองแล้วนะคะก็ จะเริ่ม มีใบเล็กๆนะคะเพื่อนนะคะมีใบเล็กๆนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมา มาดูแลวิธีการดูแลบำรุงรักษานะคะจนถึงขั้นตอนปลูกเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อ่าอย่างที่บอกนะคะว่าครูทับทิมเนี่ย มีโรงเรือนนะคะเพื่อนเดี๋ยวถ่ายดูนะคะโรงเรือนก็บ่ายๆนี่จะมีแดดส่องเข้ามานะคะอ่าตอนเช้าก็มีแดดส่องนะคะแต่ว่าอ่าเนื่องจากเราถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ อ่าวันสองวันนี้มันคลึ้มนะคะ ครูทับทิมเห็นว่ามันยังไม่ได้เจอแดดนะคะวันนี้ก็นะคะจะ เอาออกไปรับแดดนะคะจนถึงห้าโมงนะคะแดดก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะเพื่อนอยู่ใกล้โรงเรือนนี่แหละคือบางทีแดดตอนเช้ามันกว่าจะมาถึงนะเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นครูทิมก็ จะต้องช่วยเขานะคะโดยการ นะคะ เอาเขามา อ่าไว้ตรงนี้นะคะแดดใกล้ๆนี่แหละเพื่อนนะคะ ค่ะก็จะมีแดดไรๆอยู่นะคะเพื่อนเพราะตอนนี้ก็ประมาณยังไม่ถึงสามโมงเช้านะคะแดดเขาก็ยังอ่อนๆอยู่นะคะก็ ครูทิมก็จะตั้งจนถึงห้าโมงเลยนะคะห้าโมงเช้าแล้วค่อยเอาเก็บเข้าไปไว้ในโรงเรือนนะคะ หน้าที่เรานะคะเพื่อนตอนนี้มันก็วันที่สองนะคะน้ำหรืออะไรเขาก็ยังใสอยู่นะคะเราใส่น้ำเปล่าธรรมดาก่อนนะคะเพื่อนอย่าเพิ่งไปใส่น้ำอะไรนะคะ นะคะ น้ำ น้ำก็ยังใสนะคะหน้าฟองน้ำก็ยังขาวอยู่เพราะเขาเป็นวันที่สองเองนะคะวันที่สองเองนะคะ ก็ถ้า ถ้าหน้าฟองน้ำเขาแห้งนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็เอาฟอกกี้นะคะใส่น้ำแล้วก็มาฉีดหน้าฟองน้ำเขาไม่ให้แห้ง นะคะแล้วก็คอยดูน้ำ นะคะถ้าน้ำยังใสอยู่นะคะก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะฟองน้ำยังไม่เขียวตะไคร่น้ำยังไม่เกิดนะก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็ วันที่สองนะคะ ค่ะเพื่อนๆอ่าสำหรับอ่าวันนี้นะคะก็เป็นต้นกล้านะคะที่มีอายุสี่วันแล้วนะคะ อันนี้เป็นวันที่สี่นะคะคุณทีมก็ อ่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่านะคะเขาเริ่มมีใบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะสองใบแล้วนะคะ หน้าฟองน้ำก็จะเริ่มเป็นสี สีน้ำตาลเป็น ราก รากก็เริ่มมีแล้วนะคะเพื่อนเห็นไหมคะนี่รากขาวๆนะคะ ที่หน้าที่เราก็คือมาดูว่า หน้าฟองน้ำเขาแห้งไหมนะคะ ถ้าแห้งก็ใช้ฟอกกี้ฉีดนะคะอย่างเช่น ครูทับทิมดูแล้วนะคะของครูทิมก็ ต้นกล้าครูทิมก็แห้งเหมือนกันนะคะหน้าฟองน้ำก็แห้งนะคะ ก็เอาฟอกกี้ฉีดหน้าเขาให้ชุ่มๆนะคะทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะ พอมีใบได้สองใบแล้วนะคะสำหรับ สวนครูทับทิมนะคะครูทิมฟาร์มเนี่ยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นเทคนิคของครูทับทิมเองนะคะ ถ้ามีใบแล้วสองใบนะคะครูทิมจะเริ่มใส่ปุ๋ย A และปุ๋ย B นะคะ อันนี้ก็คือปุ๋ย A นะคะ ปุ๋ย A และปุ๋ย B นี่นะคะเพื่อนพอดีครูทิม ผสมไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าปุ๋ย A และปุ๋ย B คืออะไรนะคะปุ๋ย A และปุ๋ย B นะคะมีขายตามท้องตลาดนะคะตามอ่า Shopee ตาม อินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนเราสามารถเข้าไปซื้อได้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีวิธีการผสมให้เรานะคะ ในส่วนของการนะคะ ใส่ปุ๋ยทีนี้เพื่อนๆมาดูวิธีการใส่ปุ๋ยของเราเลยนะคะก็คืออ่าครูทิมก็พอดีวันนี้ครูทิมใช้มือเดียวเนาะก็ อ่า จะเปลี่ยนน้ำตัวนี้ออกนะคะเทน้ำตัวนี้ออกเลยนะคะเพื่อน นะคะ เทออกน้ำก็ยังใสอยู่เนาะแต่ว่าเราจะเปลี่ยน อันนี้วันที่สี่รากขึ้นยาวมากเลยนะคะเพื่อนนะคะ ก็จะใช้ในปริมาณไม่เยอะนะคะก็คือสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรอย่างเช่นในกระบะเพาะในในถาดตัวนี้นะคะในถาดตัวนี้ของครูทิมเนี่ยนะคะก็น่าจะประมาณ ลิตรกว่าๆอ่าส่วนมากที่เติมครูทิมก็จะเติมประมาณสามซีซีนะคะก็คือ อ่าเนี่ยนะคะใช้ตัวนี้นะคะปุ๋ย A คือตัวเนี้ยก็สามซีซีนะคะแล้วก็ อ่า เวลาเราจะเปลี่ยนนะคะสลิงอย่าใช้ร่วมกันนะคะใช้ของใครของเรานะคะแล้วก็ปุ๋ย B ก็สามซีซีนะคะ แล้วก็ ดูแลเหมือนเดิมนะคะเลี้ยงไว้เหมือนเดิมวางไว้ที่ โรงเรือนเรานะคะ เทคนิคหรือวิธีการง่ายๆนะคะเพื่อนในระยะเวลาที่ก่อนที่เราจะลงปลูกนะคะ ก็คือ เช็ค อุณหภูมิ การเช็คอุณหภูมิง่ายๆ ของเราก็คือเอามือนี่แหละเพื่อนมาแตะน้ำนะคะ ก็คือ ให้น้ำเข้าเย็นนะคะ อย่าให้น้ำเข้าร้อน เพราะถ้าน้ำร้อนนะคะ รากของต้นกล้าเรา ถ้าเราสังเกตนะคะ ถ้าน้ำร้อนวิธีการสังเกตอย่างหนึ่งว่าเขาร้อนเกินไปก็คือรากเขานี่นะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยแสดงว่าน้ำเราเริ่มอุณหภูมิสูงขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีผลกับต้นกล้าของเรานะคะ เราก็ต้องรีบ นะคะ เปลี่ยนออกนะคะ เปลี่ยนน้ำออกแล้วก็เช็คอุณหภูมิใหม่ อาจจะดูโรงเรือนว่าแสงเข้าเยอะเกินไปไหมนะคะ หรือเรายกต้นกล้าเราออกไปรับแสงนานเกินไปหรือเปล่า เราก็ต้องเอาเข้ากลับเข้ามานะคะ ก็คือตอนนี้หน้าที่เราก็คือเช็คน้ำ ว่าร้อนไหมนะคะ เช็ครากของต้นกล้าเรานะคะ ถ้าต้นกล้าเรายังรากสีขาวอยู่ แสดงว่าเขายังโอเคอยู่ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็น ต้นกล้าที่มีอายุครบ สิบวันนะคะเพื่อน หน้าฟองน้ำเขาก็จะเขียวหน่อยเนาะนะคะถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะฟองน้ำเขาก็จะเป็นสีขาวเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่า ครูทับทิมนะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของหน้าฟองน้ำนะคะก็ ก็หน้าเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะหลังจากที่เราอนุบาลมาได้ สิบวันนะคะเพื่อนเขาก็พร้อมที่จะลงปลูกได้นะคะคือปกติแล้วนะคะต้นกล้าเนี่ยนะคะต้นกล้าของผักเหล่านี้ ยิ่งลง ยิ่งลงปลูกเร็วนะคะเขาจะ เจริญเติบโตเร็วนะคะก็คือ ปลูกเร็วเขาก็จะไปโตเร็วในกล่องโฟมเรานะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะเพื่อนก็จะอยู่ประมาณที่ แปดถึงสิบวันก็ได้เนาะก็อย่าให้เกินนี้เนาะ นะคะหรือสังเกตก็คือเขาเริ่มมีสี่ใบอย่างนี้นะคะเพื่อนนะคะนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาลงกล่องปลูกได้เลยนะคะ นะคะก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ อชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตามนะคะและที่สำคัญก็คือกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ